Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับหรือมารีวิวเจ้ารถ NKT-S หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์สามล้อนะทุกคนนะเราก็สั่งมา จากบุรีรัมย์นะครับเป็น ร้าน แอดมินในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้แล้วกันแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อของพี่เขานะครับ อันนี้รถคันนี้ผมก็ ซื้อมาเพื่อที่จะขายขนมบ้าบิ่นนะครับนี่โลโก้ร้านผม นี่โลโก้ร้าน เราก็ ตัวรถ ราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ หลังคาก็ทำมาหมื่นหนึ่งนะครับให้พี่เขา จัดมาให้เราเลยนะครับแล้วก็โต๊ะวางของนะครับ ก็ ราคารวมหลังคากับโต๊ะก็ประมาณหมื่นห้านะครับรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณเก้าหมื่นห้าพันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนกางโต๊ะให้ดูแล้วกันโต๊ะเราก็ จะมาปรับทำเพิ่มใหม่นะครับคือให้ช่างสันเนาะ ช่างสัน อยู่แถวบ้านเราเนี่ยแหละพวกกันก็ ให้เขาต่อเติมแต่งเติม โต๊ะเพื่อที่จะให้มันเลื่อนออกไปด้านข้างของปีกกระบะได้นะครับเพื่อที่ จะได้สะดวกในการ ขยับโต๊ะเราจะได้ไม่ต้องยกโต๊ะนะครับเราจะได้เลื่อนโต๊ะอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับจะมีพัดลมให้นะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว NKT-S หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็ นี่ถังน้ำมันถังน้ำมันก็จะอยู่ตรงด้าน เบาะนั่งของเราเลยครับถังนี้ก็ จะเติมพวกแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้าได้นะครับก็ เตรียมถังก็ประมาณสิบห้าลิตรนะครับ ในตัวถังนี้นะครับความความกว้างของกระบะนะทุกคนความกว้างก็จะ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อย คูณ ห้าร้อย นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับก็กระบะนี้เปิดได้สามด้านนะครับเดี๋ยวเราจะไป เปิด ดูด้านในให้ดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จะลกๆนิดนึงนะ ของ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับทั้งสามด้านเลย ผมก็จะติดสติ๊กเกอร์อยู่ด้านในครับด้านนอกก็จะติดแค่ ด้านหลัง ด้านเดียวนะครับ เผื่อแบบใครขี่รถตามตูดเราอาจจะได้เห็นเบอร์เราเพื่อติดต่อนะครับ สั่งขนมเรานะครับ นี่ เรามารีวิวกับบูเมียบ่นครับวันนี้ อุ้ยหัวโขกหัวโขก พูดถึงเมียไม่ได้เลยหัวโขกเลยนะทุกคน นี่ครับ โดยรอบ อ่าเดี๋ยวเราเปิดสามด้านแป๊บนึงครับ อ่ารถสามล้อรถมอเตอร์ไซค์สามล้อคันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดห้าเกียร์นะทุกคนจะมีห้าเกียร์ เกียร์หนึ่งถึงห้านะครับก็มีเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็มีเกียร์ slow ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะทุกคนนะตรงนี้ นี่ก็เป็นเกียร์ส่วนนี้ก็จะเป็นเกียร์ slow นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมี เจ้ารุ่น NKT-S หนึ่งห้าศูนย์ นี่ก็จะมีเครื่องเสียงให้เราด้วยนะมีลำโพง เปิดกับบลูทูธนะครับแล้วก็มี นี่ที่ปัดน้ำฝนนะทุกคนนะ จะมีระบบปัดน้ำฝนให้เราเวลาฝนตกนะครับ ก็ไฟหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเราจะมี ล้ออะไหล่ให้เราหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้อนะครับ ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่องแดงนะขุมกำลังก็ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ นี่ นี่กระบะก็จะเปิดได้นะครับทั้งสามด้านนะครับ นี่ผมก็ทำติ๊กเกอร์มาเวลาเราจอดขายของนะทุกคน ก็เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ By อ้วนพรางนี่ บ้าบิ่น ของเรา ครับ นี่ก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ส่วนโต๊ะ โต๊ะนี้ก็จะเลื่อนได้นะครับจะเลื่อนออกมานะครับ จะทำเป็นรางนะครับให้ช่างสรรมาต่อเติมคือเป็นรางนะครับ จะมีตัวล็อก ล็อกล้อไม่ขยับนะครับ ด้านในตรงนี้เราก็ล็อกได้นะทุกคนนะ ตัวล็อกอยู่นี่นะครับ ตัวล็อกก็จะอยู่ตัวนี้นะครับ เราก็มาล็อกขยับจุดมาล็อกตรงด้านนี้นะครับ นี่เรายังไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไร ก็ติดไขควงไว้สักตวง ส่วนเตานะครับตามหลักที่แรกเราวางไว้ด้านบนนะทุกคนนะ วางไว้ด้านบนมันสูงผมก็เลยให้ ช่างสรรเจาะนะครับ เจาะเตา เนี่ยต่อเจาะแล้วสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะทุกคน เราก็เอาไขควงขันนะครับ มันก็จะต่ำลงมาแล้วก็เรื่องลม ในการทำหนมมันก็จะ ได้เสถียรกว่าเดิมนะทุกคนนี่นะครับ จะพามาดู นี่ด้านหน้า เตา เราก็เจาะไว้กับพื้นเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ โลโก้ร้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับกับเจ้ารถขาย รถมอเตอร์ไซค์สามล้อครับบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนของเรานะครับ By อ้วนพราง ก็เสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ผมก็จะติดติ๊กเกอร์ประมาณด้านนี้นะครับ ด้านนี้เท่านั้น นี่นะครับ ของก็ ขนได้เต็มที่อยู่ เราก็ขนพวกของอุปกรณ์อะไร ต่างๆไปนะครับขนที่เดียวเพราะปกติ ที่เราขายเราขนด้วยรถยนต์นะครับมันก็จะทุลักทุเลหน่อย นี่ก็หลังคาอาจจะต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวอนาคตเราค่อยปรับ ขยับขยายอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้ก็จากเตากับเก้าอี้นั่งก็ ทำพอดีแล้วโอเคแล้วนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ลอง ไปติดตามดูที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบเพจของแอดมิน รถมอเตอร์ไซค์สามล้อให้นะครับใครสนใจก็ลองไป สั่งทำ ตามต้องการที่คุณต้องการได้เลยนะครับ กับเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ NKT-S150 นะครับ ก็จะมีหนึ่งร้อยสามสิบซีซีหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับแล้วก็สองร้อยซีซีนะครับ ใครสนใจแบบไหนก็ลองไปติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ว่าเราจะไปขายที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ชมในช่องอ้วนพางนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>